สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลนำโชคจะมีชมพู เขียว และก็ส้ม เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข แปด เลข เก้า เลข หนึ่ง เลข สี่ และเลข เจ็ด เมื่อจัดเป็นชุด สาม ตัวได้ดังนี้นะคะ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสี่ แปดเก้าเจ็ด เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด เจ็ดแปดหนึ่ง เมื่อจัดเป็นชุด สอง ตัวได้ดังนี้นะคะ แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด และ สี่เจ็ด สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บิลต่างๆ วันนี้ถ้ามีแจ้งมานะคะ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ สองตัวท้าย สามตัวท้ายคือสื่อนำโชค นอกจากนี้อายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง สามหนึ่งหกสองเก้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อนำโชคจะมาจากเลขเงินรวมบุญ สลิปเงินทำบุญนะคะ เวลาคุณทำบุญเช้าๆนี้ถ้าจะเอาเคล็ดอยากจะได้โชคลาภก็โอนเงินทำบุญไปนะคะ กับโรงพยาบาลหรือกับวัดก็ได้นะคะ เลขสลิปคือสื่อนำโชคค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสองห้าเก้าแปด ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อนำโชคจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอายุของคุณคือสื่อนำโชคนะคะ นอกจากนี้ สองตัวท้าย สามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันอังคาร สำหรับเลขเด่นเสริมดวง สองหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากกุมารลักยมตาไข่ที่คุณบูชาอยู่ เลขธูปตาไข่ เลขล็อตประจำองค์กุมารคือสื่อนำโชคค่ะ นอกจากนี้เลขที่บ้าน บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงนะคะ อุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ หรือขอโชคขอพรจากท่านเจ้าที่เจ้าทางก่อน เมื่อได้รับโชคลาภก้อนโตๆก็อย่าลืมทำบุญอุทิศบุญให้กับท่านด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง เก้าศูนย์แปดหนึ่งสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ สองขวบสามขวบ กำลังพูดกำลังซน ถามเลขจากเขา หรือให้เขาหยิบเลขให้ หรือถ้าคุณมีหมาแมวนะคะ ที่แสนรู้ให้มันเขียนเลขหรือคาบเลขให้ก็ได้นะคะ นอกจากนี้ สี่ ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงาน ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางคืน เลขเด่นเสริมดวง แปดหนึ่งเก้าสี่สาม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ วันนี้คนพฤหัสโชคไม่ค่อยเด่นนะคะอ่าถ้าเมื่อคืนฝันอะไรเลขจากความฝัน ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย นอกจากนี้นะคะ วันนี้ถ้ามีใครเจ็บป่วยหรือไม่สบายนะคะ อายุคนเจ็บ อายุคนป่วย เลขที่ห้อง เลขที่เตียง หรือถ้าใครมีใครเสียชีวิตในช่วงนี้นะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ แล้วก็เลขที่ อ่า เลขฝาโลง คือสื่อนำโชคของคนวันพฤหัส สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งแปดสาม ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านบ้านที่คุณอยู่อาศัยบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะนอกจากนี้ช่วงนี้คนวันศุกร์ถ้าไป โรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอยารอฉีดวัคซีนก็เป็นสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงหนึ่งศูนย์สองแปดเก้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถนะคะรถที่นั่งวันนี้รถรถที่คุณนั่งเป็นประจำหรือรถที่เป็นชื่อคุณถ้ามีหลายคันคันที่เฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมคือสื่อนำโชคค่ะ และคนวันเสาร์ท่านใดที่บูชาพระราหูมีเลขล็อตประจำองค์นะคะเลขล็อตประจำองค์พระราหูหรือเลขสิบสี่จากพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงหนึ่งห้าเจ็ดสองแปดนะคะวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันนะคะฝากกดติดตามช่องแม่มดหน่องทีวีแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเฮงเฮงปังปังรวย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 กันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ